สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุผู้สุคนมื้อนี้พามาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ เก็บบลูเบอร์รี่แต่ปีนี้บ่ค่อยมี เบิ่ง ปีที่ผ่านมาหลายหลายหลาย ปีนี้บ่ค่อยมี มีแต่ต้นมัน เนี่ย ป่าบลูเบอร์รี่ มีแต่ใบ บ่มีหน่วย มีหน่อยๆ ปีที่ผ่านมาสนุกเก็บ ปีนี้บ่มี มีอยู่แต่ว่ามันออกนิดเดียว สงสัยปีนี้มันบ่ค่อยหนาว หิมะบ่ค่อยตก มีแต่ป่า บ่มีหน่วย ตั้งใจมาเก็บบลูเบอร์รี่เด้นี่ เล็มๆเอาก็น่าสิได้อยู่ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา เพื่อนกบเอ้ย ปีนี้บ่ค่อยมี ปีที่ผ่านมาดกคัก ปีนี้บ่ค่อยมีเลย ปีที่ผ่านมาดำคึบ แต่ปีนี้บ่มีหน่วย บลูเบอร์รี่ที่เก็บได้ก็มีแค่นี้ล่ะจ้า ปีนี้มันออกบ่หลาย ออกแค่นิดเดียว